สวัสดีครับ กลับมาพบเจอกันอีกแล้ว ในการดูพระอาจารย์เปล่งบุญยืน ง่ายๆ สไตล์เอ็กพระดี มี เอฟ ซี นะครับ มาขอ ให้ ชี้ตำหนิ บอกจุดจ่ายเงินเครื่องรางบ้าง ลูกอมเพชรขับของท่านอาจารย์เปล่งบุญยืน ในการสร้างลูกอมอ่ะ ท่านได้สร้างมาจากเนื้อของสยบมารคือเนื้อพายสิบสามตนนะครับ นี่คือลูกอมเพชรกับ เนื้อหามวลสารก็จะเหมือน แผนสยบมาร นะครับ ลูกอมเนี่ยเวลาท่านจะปั้นเพื่อที่จะกดพิมพ์ ทำขุนแผนสยบมารหนึ่งองค์ท่านก็จะปั้นนะครับ แล้วก็ไปวางไว้ในพิมพ์แล้วก็กด มวลสารเนื้อหา ก็จะเหมือนขุนแผน สยบมาร เรามาดูเนื้อหาเนี่ย เห็นไหมครับ มวลสารนี้ก็จะมีทั้งว่านร้อยแปด ผงพายนะครับ แร่เหล็ก มวลสารจะเหมือนกันเลย เห็นไหมครับ จะเหมือนขุนแผนสยบมาร เป็นเนื้อสีเทานะครับ เนื้อเทาๆนี่ ก็จะเหมือนรุ่นนี้ ครับ เพราะฉะนั้น อาจารย์เป่ง ท่าน ทำพระขุนแผน สยบมารแต่ละครั้งนะครับ ผสมมวลสารแต่ละครั้งก็จะไม่เหมือนกันนะครับ เนื้อก็จะมีแก่ว่านบ้าง แก่ผงพายบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นเนื้อมีทั้ง เนื้อใส่สีผึ้งแก่สีผึ้ง เนื้อออกขาวองค์นี้จะออกเนื้อออกขาวครับ สยบมาร ครับเพราะฉะนั้นลูกอม ลูกอมก็จะมี เนื้อออกโซนสีขาวเหมือนกัน นี่ครับ เนื้อจะโซนเดียวกันเลย เห็นไหมครับ อันนี้ผมเอาเอามาให้เป็นตัวอย่างนะครับ ว่าเนื้ออ่าลูกอมเพชรกับ ก็คือ เนื้อของขุนแผนสยบมารนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ย จะมีหลายโซน อ่าอันนี้จะออกดำๆเทาๆ เมื่อกี้จะออกขาวนะครับ อันนี้จะออกเทาเลย เห็นไหมครับ ถ้าสร้างพระแต่ละครั้งเนี่ย ท่านกดไม่เยอะฮะ กดได้สิบยี่สิบสามสิบองค์เพราะฉะนั้นการผสมมวลสารแต่ละครั้ง ก็จะไม่เท่ากันนะครับ เพราะว่าไม่ได้ตวงนะไม่ได้เหมือนทำขนมเค้กหรือทำขนมนะครับ การทำขุนแผนท่านหยิบอะไรใส่มากใส่น้อยเพราะฉะนั้นเนื้อหาก็จะไม่เหมือนกันเพราะงั้นหลักการดูง่ายๆนะครับลูกอมเพชรกลับ ของอาจารย์เปล่งบุญยืนหนึ่งเลย อันดับแรกเลยนะครับ นี่ เห็นไหมครับ ทุกลูกนะครับส่วนใหญ่ทุกลูก จะมีรอยแยก รอยแยกรอยแตกนะครับ ส่วนใหญ่ทุกลูกเนี่ยครับ อืมจะมีรอยแยกรอยแตกนี่ คือ ข้อบ่งชี้ข้อแรกเลยครับ สำหรับการดู ลูกอมเพชรกัดนั่นแหละครับเนี่ยครับ จะมีรอยแยกรอยแตก นี่ก็อีกองค์นึงนะ เห็นไหมครับ รอยแยกรอยแตกเลย ทุกชิ้นทุกทุก มวลสาร นะครับมวลสารผงพาย มีแร่เหล็กว่านร้อยแปดนะครับ น้ำมันแกแลน้ำมันประสาน เนื้อหามวลสารจะเหมือนขุนแผนสยบมาร นี่นะครับดูง่ายๆเลยจะเห็นชิ้นพายชิ้นกระดูก เม็ดไหนดูง่ายก็จะดูง่ายนะครับอันไหนดูยากหน่อยถ้าเป็น เนื้อออกเทาๆอย่างเงี้ยก็จะดูยากหน่อย แต่ก็ยังมีแร่แร่เหล็กอะไรผุดขึ้นนะ จะมีรอยแยกแบบรอยแยกทุกองค์ ข้อสามเลยนะครับเป็นจุดสังเกต ก็คือ อ่าเห็นไหมครับ นี่ จะเป็นใยกระดาษ เหมือนกับเวลาท่านปั้นเสร็จนะครับท่านก็จะไว้ในถาดในถาดท่านก็จะรองกระดาษไว้ เพราะฉะนั้นเนี่ย เกือบทุกลูกนะครับจะเห็นใยกระดาษ เนี่ยครับ จะมีใยกระดาษติดเกือบทุกลูกนะครับ ส่วนใหญ่เลยครับนี่ เพราะว่าเวลาแห้งเอาไปปุ๊บ เวลายกขึ้นมา ก็จะติดขึ้นมากับลูกอมนะฮะ จะติดขึ้นมากับลูกอม จะมีเกือบทุกลูกนะครับ แล้วก็จุดที่สังเกตก็คือ จะไม่กลม จะไม่กลมทุกลูกนะฮะ ลูกลูกอมที่จะกลับเนี่ยจะไม่กลมทุกลูก จะมีรอยแบนๆเพราะว่า ท่านวางตากไว้ครับอย่างเงี้ยวางตากไว้ เห็นไหม วางตากไว้บนในถาด เพราะนั้นจะมีรอยแบนๆครับ ในการทำตอนนั้น ท่านอาจารย์เปล่งบุญยืน ท่านก็ได้มาให้ท่านพระครู ท่านพระครูก็ได้เก็บไว้แล้วก็ถ้าเป็นเดิมๆที่ได้จากท่านพระครูเนี่ย ก็จะมีใบปล่อย อยู่ของอาจารย์เป่งครับแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ นี่คือใบปล่อยที่ท่านพระครูสุนทร ท่านทำ ตอนออกให้บูชาลูกละห้าร้อยนะครับที่วัดโพ เพราะฉะนั้นการดูหา ถ้าดูลูกอมเพชรกลับได้ก็จะดูขุนแผนได้ครับ ลูกอมเนี่ย มันมีการหดตัว เนื่องจากทำด้วยว่านจึงเกิดร่องรอยปีนั่นคืออันดับแรกเลยฮะ อันดับที่สอง เนื้อหาเหมือนสยบมารอันดับที่สาม จะมีใยกระดาษ ติดเกือบทุกลูกนะครับเกือบทุกลูกนะครับผมใช้คำว่าเกือบ เพราะบางลูก ไม่ไม่มีก็มีนะ แต่ถ้าดูง่ายๆคือ มีส่วนใหญ่จะเห็น แล้วก็จะมีแร่เหล็กเนี่ยครับผุดทุกลูก ข้อที่สี่เลย จุดตายเลย จุดจ่ายเงินสำหรับตัวผมนะครับดูรวมๆแล้วสามอย่าง อันดับที่สี่คือนี่แหละครับ นี่คือแม่เหล็ก แม่เหล็กดูดติดเพราะท่านผสมแร่เหล็กด้วยนี่ ชัดๆเลยครับ ทุกชิ้นทุกเนื้อนะครับนี่ แม่เหล็กดูดติดหมดนะครับ นี่ นี่คือจุดจ่ายตังค์เลย ใครมานั่งทะเลาะกันใครมีความรู้ไม่พูดไม่แบ่งปันนะครับ มีแต่แขวะกันเนี่ย ไม่ต้องมาชมคลิปนี้ อย่างหนึ่งที่ผมไม่ค่อยอยากจะ มาเผยแพร่จุดตายจุดจ่ายตังค์เนี่ย ก็เพราะว่า มันเหมือนดาบสองคมอะครับ ไอ้คนที่ว่าดีก็ดีไป จริงๆคือ เริ่มจากผมอยากให้มีมาตรฐาน พระพิมพ์ขุนแผนเนี่ย ทุกองค์ทุกรุ่นเนี่ยเขาจะมีพิมพ์ของเขาตายตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยการดูขุนแผนเนี่ยถ้าดูเนื้อเป็น ดูอย่างอื่นได้ มันก็จบครับ แต่ไอ้เครื่องรางเนี่ยอย่างลูกอมเนี่ย อ้าวมันไม่มีพิมพ์ให้ดูทำไงก็เนี่ยแหละครับ จุดที่ผมจะให้ดูสอนให้ดูนะครับ ลูกอมห้าเก้าดูไม่ติดนะครับเนี่ยครับ ลูกอมห้าสิบเก้าตอนเนี้ยดูไม่ติดนะครับ เฉพาะลูกอมเพชรกลับนะครับ เดี๋ยวจะสับสนกันนะครับ ถ้าเพชรกลับนี่ดูติดหมดนะครับ เพราะท่านผสมแร่เหล็ก ที่ขึ้น ครับดูไม่ยากครับเดี๋ยว ติดตามชม คลิปต่อไปครับ อี พี ต่อไปเดี๋ยวผมจะมาบอก เคล็ดลับการดูพระแท้ง่ายๆสไตล์เอกพระดีนะครับ ผมรับเช่ารับบูชานะครับ ถ้าใครที่มีพระอาจารย์เป่ง ถ้าผมดูแล้วแท้ ดูแล้วชอบ ผมรับเช่านะครับ เช่าในราคาสูงนะครับ ของอาจารย์เป่ง หรือว่าถ้าใครสนใจ อยากจะเช่าหา อยากจะลองใช้ ก็ติดต่อมานะครับ ร้านผมอยู่ที่พันทิพย์งามวงวานชั้นสาม ตู้ บี หกสิบสาม นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ จบคลิปนี้ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ